โซล่าทารอตสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คลิปนี้นะคะ ได้สัญญาณมานะคะว่ามีใครคนหนึ่งนะคะกำลังรวบรวมความกล้าเพื่อที่จะเข้ามาสารภาพรักกับคุณนะคะ คนที่เข้ามาพบคลิปนี้นะคะ พลังงานจูนติดตรงกันนะ เขาคนนั้นของคุณนะคะกำลังรวบรวมความกล้านะคะ ที่จะมาสารภาพรักนะคะ มาดูกันนะคะว่าสถานการณ์ของเขาเป็นยังไง และเขาจะ take action อย่างไรนะคะ ขอไพ่ Key of Love บอกหน่อยเนาะว่าคนที่กำลังจะรวบรวมความกล้ามาสารภาพรักกับคุณนะคะ เขาคนนั้นนะคะ เป็นอย่างไรตอนนี้นะคะ โอ้เขากำลังจะเยียวยาหัวใจตัวเองอยู่ค่ะนะ เป็นไพ่เยียวยาหัวใจ คนคนนี้นะคะ อาจจะเคยทำให้คุณเจ็บปวด หรือเป็นคนที่มีความเจ็บปวดในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเยอะเลยนะคะ มันถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องฮีลใจตัวเอง เขาอาจจะใช้ความเจ็บปวดในอดีต มาทำลายความสัมพันธ์ที่ดีในอนาคต อาจจะเป็นแบบนี้มันเนิ่นนานแล้ว โดยที่เขาไม่รู้ตัวค่ะ ทีนี้เนี่ยเหมือนเป็นการที่เขาได้มา อาจจะทำกริยาเดิมๆนะคะ กับคุณ มันเป็นไพ่ที่เรารู้สึกว่า เขามีความสำนึกรู้อะค่ะ ว่าควรที่จะหยุดดันทุลังทำตัวดื้อด้าน ที่จะทำลายความสัมพันธ์ดีๆนี้นะคะ เลยเป็นการที่เขาเนี่ยตอนนี้หยุดนิ่งไปเพื่อไปเยียวยาหัวใจตัวเอง ให้กลับมาแข็งแรง พร้อมที่จะเปิดใจมีความรักอีกครั้งหนึ่งนะคะ อิสระค่ะ ไพ่ใบที่2นะคะ จบปัญหาแล้วก็เป็นไปได้มากๆเลยว่าจะมีการเดินทางนะคะ คนคนนี้นะคะ หลังจากที่เขาเยียวยาหัวใจตัวเอง ผ่านพ้นกระบวนการไปแล้วนะ คนคนนี้นะคะ มีเกณฑ์มากๆเลยที่เขาจะเดินทางนะคะ มีเกณฑ์ย้ายบ้าน ย้ายงาน เป็นการที่เริ่มต้นชีวิตใหม่เลยค่ะนะคะ แยกตัวออกมาจากสังคมเดิมๆ กลุ่มเดิมๆ ที่เดิมที่เขาอยู่นะคะ นะคะ แล้วยังไงต่อเอ่ย คนคนนี้ มองว่าอาจจะเป็นคนที่อยู่ห่างจากคุณ เพราะเป็นรูปนกกำลังบินนะคะ นกพิราบ ที่นี้นะคะ เขาอาจจะกำลัง 1 เยียวยาหัวใจตัวเอง และ 2 อาจจะมีปัญหาเรื่องการงานด้วยนะคะ หรือว่าตัวเขาอาจจะอยู่ไกลบ้าน หรือไปทำงานไกลบ้านนะคะ อยู่ที่ห่างไกลเนี่ยค่ะ เหมือนเขารอคอยการปลดปล่อยได้รับอิสระจากพื้นที่ตรงนั้นนะ ที่เขาอยู่นะคะ แล้วยังไงต่อ เบิกบานค่ะ หัวใจที่มีดอกไม้เต็มหัวใจนะคะ มองว่าใบนี้นะ การที่มีคุณเข้ามาในชีวิตของเขานะคะ มันทำให้หัวใจที่ เคยเจ็บปวดน่ะ ที่มันหยุดนิ่งไปอ่ะ มันเบิกบาน มันเหมือนมีดอกไม้ผุดขึ้นกลางใจเขาค่ะ เต็มไปหมดเลย เห็นไหมคะ ไพ่นะคะ ใบนี้สื่อถึงว่า เขาได้พบเจอกับคนน่ารัก คนที่ทำให้ หัวใจเขากลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ไม่ได้โดนแช่แข็งเหมือนที่ผ่านมานะคะ และทีนี้เนี่ยอาจจะเป็นการที่เขาเนี่ย ยังไม่ยอมรับใจตัวเอง ทำไมหัวข้อถึงเป็นว่าเขากำลังรวบรวมความกล้ามาสารภาพรัก เพราะรู้สึกว่า คนคนนี้นะคะ อาจจะ เป็นคนที่ปากหนัก รู้สึกอย่างไรก็ไม่พูดนะคะ แล้วก็มีอีโก้ด้วยความที่เขาใช้ การแสดงอย่างนั้นน่ะ ปกป้องตัวเอง มันคือการแสดงค่ะ เขา action น่ะนะคะ แล้วเขาแสดงบทนี้มานานแล้ว พอทีนี้ เขามาเจอตัวจริง การละครที่เขาเล่นอยู่ มันทำให้เขา รู้ตัวเองแล้วว่าที่ผ่านมาทั้งหมดน่ะ มันเป็นภาพมายาค่ะ คุณเหมือนพาเขาออก มาเจอโลกความจริง คุณเป็นคนที่จริงใจ เป็นคนน่ารัก จนทำให้เขาสัมผัส ได้อะค่ะ เขาสัมผัสได้ เขาเชื่อ เขามีความเชื่อมั่นว่า สิ่งที่คุณทำให้เขาทั้งคำพูด การกระทำ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันคือเรื่องจริง เขาสัมผัสได้ว่านี่มันคือเรื่องจริงนะคะ และใบนี้นะคะ รักพลิกล็อก คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ควบคุมยาก เป็นคนที่คาดเดาไม่ได้นะคะ เป็นคนที่ ชอบความเสี่ยง หรือ เป็นคนที่หากใครแสดงความรักให้เขามากๆเนี้ย เขาก็จะวิ่งหนีไม่รัก แต่ถ้าใครที่ทำเฉยๆกับเขาไม่สนใจเขาอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะ ให้ความสนใจกับสิ่งนั้นนะคะ เหมือนเป็นคนแปลกๆอะค่ะ เหมือนเป็นคนที่ชอบเอาชนะนะคะ ไพ่ใต้สำรับนะคะ ของขวัญ การมีคุณเข้ามาอยู่ในชีวิตเขาค่ะ เปรียบเสมือนเป็นของขวัญจากพระเจ้าเลย ในความรู้สึกของเขานะ เขามองว่า เป็นโอกาส นี่คือเป็นโอกาสที่ดีของเขาแล้วนะคะ ที่จะได้พิสูจน์ตัวเอง แก้ไขในสิ่งที่เคยพลาด เคยทำพลาดนะคะ เรามองว่าคนคนนี้นะ มีแววมากเลยที่จะเป็นคนที่ พวกคุณอาจจะเคยมีการพูดคุยกันแล้วนะคะ แต่อยู่ไกลกันนะคะ ไม่ได้อยู่ใกล้กัน แล้วคุณก็อาจจะได้ไปพบไปเจอกับคนที่มีเหมือนมีหัวใจเป็นน้ำแข็งอะนะคะ เป็นคนเย็นชานะคะ แล้วก็ เหมือนออก negative นิดๆนึงนะคะมีความคิดลบเอาแต่ใจตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาเนี่ย เหมือนเขาตามหาคนเยียวยาหัวใจเขามาตลอดแต่เขาอาจจะลืมนึกไปว่าจริงๆแล้วอ่ะคนที่จะเยียวยาหัวใจเขาเองได้ก็คือตัวเขาแต่การที่มีคุณเข้ามานั้นเป็นแรงบันดาลใจคุณเหมือนมาจุดไฟค่ะแค่คุณจุดไฟแล้วที่เหลือเนี่ยเขาก็คือเผาไหม้อีโก้ของเขาเองตัวเขานั่นแหละที่จะเป็นคน จบปัญหานั้นก็คือ เปิดหัวใจออกมาให้ได้รับความสุขที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งทีนี้เขาก็เลยมองว่าการมีคุณเข้ามานี่แหละมันคือของขวัญแบบชิ้นโตเลยนะคะ คนคนนี้เขาหลงรักคุณนะ แต่เหมือนเวลาเนี้ยเขาต้องเยียวยาหัวใจตัวเองนะคะก่อนแล้วก็รอที่จะได้รับการปลดปล่อยให้เป็นอิสระนะคะ เขาก็อยากโบยบินเหมือนกันนะมีอารมณ์ที่ว่าอยากท่องเที่ยวอยากพาคุณไปเที่ยวอยากเดินทางมาหานะคะเพราะว่าเป็นไพ่นกบินเนาะ มา เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขาคนนั้นนะคะเป็นอย่างไรเราให้ไพ่ Angel เลยเปิดไพ่ Angel ไปเลยนะว่าความสัมพันธ์ของคุณนะคะและเขาคนนั้นที่กำลังรวบรวมความกล้ามาสารภาพรักกับคุณเนี่ย มี ความเชื่อมโยงความผูกพันกันมาอย่างไรนะคะ เข้าเรื่องไปเลยว่าใช่ไม่ใช่นะคะคนคนนี้นะ ชึบอุ้ย โอ้โหใบแรกมาเลย To Love ค่ะ โอ้โห พลังงานแบบ พลังงานดีมากๆเลยค่ะไพ่ตอบมาใบแรกเลยนะคะถามปุ๊บก็ตอบเลยคนคนนี้ มีความรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ชัดเจนด้วยนะ ถึงเขาจะเป็นคนที่ ผ่านมา ไม่ยอมรับหัวใจตัวเอง มองว่าตอนนี้ เขาได้มีการที่จะทลายกำแพงของเขาแล้วส่วนหนึ่งอะนะคะแต่ตอนนี้กำแพงอีกส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นกำแพงของระยะทาง This is the romance of a lifetime ค่ะนี่คือเป็นเวลาโรแมนติก ของช่วงชีวิตของคุณ True Love ค่ะคำตอบเขาคือใครเขามีความเชื่อมโยงกันอย่างไรในชีวิตคุณ คนนี้คือรักแท้ค่ะเป็นรักแท้ของคุณ คนที่เข้าชมคลิปนี้นะคะไม่ใช่เรื่องบังเอิญเนาะ นะคะไพ่ใต้สำรับค่ะ New Love นะคะ ไม่ใช่โอ้ใต้เข้าไปอีกเป็น Wedding คนคนนี้ไม่ใช่คนรักเก่านะคะเป็นพลังงานคนรักใหม่ที่อยู่ห่างกัน แล้วอาจจะ มีเหตุการณ์อะไรให้คุณอาจจะน้อยใจไม่พูดคุยกับเขา ตามหัวข้อคือเขากำลังรวบรวมความกล้ามาสารภาพรัก คุณอาจจะ take action มานานแล้วอะจนคุณรู้สึกเหนื่อย จนคุณรู้สึกพอแล้วหยุดแล้ว ถ้าเขาไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองอะไรก็ คงต้องปล่อยแล้วล่ะนะคะ คุณก็ไม่ได้อยากจะเลี้ยงไข้เนาะในเมื่อไม่ว่าจะให้ยาปฏิชีวนะ หรือยาวิเศษดีแค่ไหน เขาก็ไม่แม้แต่จะตอบรับนะคะ ไม่ตอบสนอง คุณก็เลยโอเค งั้นก็ปล่อยไปเลยก็แล้วกันนะคะ เท่านั้นแหละเรามองว่าคนคนนี้นะคะ กระบวนการนี้มันเป็นกระบวนการที่ คุณใช้ยาแรงกับเขาเลยอะนะคะไพ่ใบต่อไปนะ Worth waiting for ค่ะ เห็นไหม เป็นไพ่การรอคอย คุณรอคอยเขาอยู่ แต่ถามว่าเป็นการรอคอยที่คุ้มค่า คนคนนี้ก็รอคอยค่ะ รอคอยที่จะได้เป็นอิสระนะคะ จากจุดตรงนั้นแล้วก็ เรามองว่าเขาเนี่ย รู้นะว่าคุณคือรักแท้หนึ่งเดียวของเขา ถึงจะเป็นรักครั้งใหม่นะคะ ถึงจะเพิ่งเจอกัน ถึงจะคุยกันได้ไม่นานนะ เรามองว่าคุณอาจจะ เจอกันผ่านแบบ คืออยู่ไกลอะเขาคนไกลก็น่าจะเป็นทางโซเชียลมีเดียนะเนี่ยนะคะ ถ้าเป็น energy new love อะเนาะ นะคะ แต่เขารู้สึกว่าคุณ คือคนที่ใช่ เหมือนคุณเข้ามาปลดล็อกหัวใจที่มันดื้อดึงของเขาอะ อยู่ดีๆก็เป็นความเบิกบานขึ้นมาค่ะ เขาเลยรู้เลยว่า คุณเนี่ยแหละเป็นเจ้าของหัวใจของเขาดวงนี้นะคะ ก็เลยคิดไปถึงเรื่องการมั่นหมายเลย เขาอาจจะเคยมีการบอกคุณบอกรักคุณ หรือเคยเปรยๆพูดเรื่องการแต่งงานอะไรแบบนี้ หรืออาจจะเคยบอกคุณว่า เขายังโสดนะ เขายังไม่แต่งงานอะไรแบบนี้ค่ะ เหมือนเป็นการ confirm กับคุณอีกทีนึงว่าเขายัง ไม่มีครอบครัวอะไรแบบนี้เนาะหรืออาจจะมีครอบครัวแล้วแต่เลิกกันแล้วอะไรแบบนี้ คือ พิสูจน์บอกตัวเองก่อนเลย ยังไม่ได้ถามเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่คือทรายสัญญาเลยนะ ถ้าผู้ชายหรือว่าผู้หญิงอะพูดอย่างเงี้ยว่ามันยังไม่เคยแบบมีครอบครัวหรืออะไรแบบนี้มาก่อน เป็นสัญญาเลยว่าเขาอะคิดกับ คุณไปถึงขั้นที่ลงหลักปักฐานลงเอย แล้วคนคนนี้ เรามองว่าเขามีการพูด เหมือนแบบเสนอตัวนะคะ เสนอเลยนะคะ เรามาดูไพ่ทาโร่กันต่อดีกว่าว่าคนคนนี้นะคะกับคุณเนาะคนที่กำลังรวบรวมความกล้านะคะ เพื่อจะมาสารภาพรักกับคุณนะคะ เขา รู้สึกแล้วคิดอย่างไรในตอนนี้นะคะ เขารู้สึกกับคุณอย่างไรนะคะ สถานการณ์เนี่ยตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง เพราะเรารู้สึกว่าเขาอาจจะเงียบไปนะคะ เพื่อที่จะไปรวบรวมความกล้าไง ก็คือกำลังคิดหาวิธีที่จะเข้ามาหาคุณยังไงให้ไม่เสียฟอร์มประมาณนี้นะคะ มา โอ้โหหนึ่งดาบค่ะหนึ่งดาบคนคนนี้นะคะ ดูแล้วเขา สตาร์ทเครื่องแล้วนะคะเนี่ยนะคะมันเป็นความมั่นอกมั่นใจค่ะเป็นความมั่นใจสุดๆเลยนะคะที่ว่าไม่ว่าจะมีอุปสรรคแค่ไหนเนี่ยตัวเขาบอกกับตัวเองเลยว่าจะไม่ยอมสูญเสียรักครั้งนี้ไป นั่นไงเห็นไหมคะ เขามั่นใจแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะต่อให้ ปฏิเสธอีกกี่ครั้งอะไรก็แล้วแต่เขาบอกเลยว่าเขาไม่มีเจ็บไปมากกว่านี้แล้วกับการที่เขาไม่ได้บอกความจริงว่าเขารักคุณถ้าเขาไม่ได้พูด มันก็เหมือนอารมณ์ที่อยู่ก็เหมือนตายอะนะคะ คือเขาเหลือแค่ดาบเล่มสุดท้ายแล้วอะนะคะเพราะว่าดาบเล่มอื่นมันปักหลังเขาไปหมดแล้วไงนะ ถ้าเล่มนี้ ไม่ได้รับชัยชนะ เขาก็เหมือนคนอยู่แบบ ไร้จิตวิญญาณอยู่แล้วอะนะคะ เรามองว่า เขา รู้สึกว่าเขาจะบอกกับตัวเองว่าลุยไปเลยเถอะนะไม่มีอะไรจะเสียแล้วถ้าเสียคนคนนี้ไปก็แค่ถอยกลับมาอยู่คนเดียวเหมือนเดิมอะไรแบบเนี้ยนะคะ เป็นความแบบลุยอะต้องการที่จะลุยแล้วนะคะไพ่ใบนี้นะคะ Queen of Pentacles คุณอาจจะเป็นชาวธาตุดินก็ได้นะมังกรพฤษภกันนะคะหรืออาจจะเกิดปีกระต่ายปีเถาะ นะแต่ก็คือ วันที่ วันปีอะไรแบบนี้ไม่ได้ fix นะคะไม่ได้ fix เพราะว่าเพิ่งจะเปิดได้แค่3ใบเนาะ <coughs> เห็นมีรูปกระต่ายตรงนี้ไงนะแต่ถ้าเป็นเหรียญเนี่ยธาตุดินนะคะที่นี่นะมีดินกับลมโอเค ทีนี้นะคะเขามองว่าคุณน่ะคือคนที่มีคุณค่า คุณเป็นคนน่ารักแล้วคุณก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์ด้วย จริงไม่จริง ใช่ไหมคะเขาเคยพูดถูกไหมคะเขาเคยพูดแน่ๆว่าเขารู้ว่าคุณเป็นคนยังไงเพราะถ้าเขาไม่มั่นใจในตัวคุณจริงๆอ่ะคนคนนี้ ไม่เข้ากระบวนการเยียวยาได้แน่นอน คนที่เจ็บ กับอดีตจนแบบ จมกองเลือดอยู่แบบนี้ค่ะไม่มีทางที่จะแบบหยิบหนึ่งดาบขึ้นมาเริ่มต้นใหม่ได้แน่นอนถ้าเขาไม่มั่นใจว่าคุณเป็น คนที่ ซื่อสัตย์และรักเดียวใจเดียว คนที่เขาจะสามารถฝากหัวใจเอาไว้ได้เพราะเขามั่นใจว่าคุณคือราชินีเหรียญผู้มั่นคงในอารมณ์ผู้ที่ไม่ได้ โมโหง่ายคนที่อยู่รอเขาได้คนที่มีสติสัมปชัญญะคนที่สามารถที่จะ บอกเขาได้ว่าสิ่งไหนผิดสิ่งไหนถูกแต่บอกด้วยความน่ารักตัวเขายอมเป็นกระต่ายน้อยๆของคุณเลยเห็นไหมคะกระต่ายน้อยปุกปุยนะคะน่ารักค่ะนะคะ เขามองแบบเขามองคุณดีมากๆเลยนะ นี่ไงมาแล้วนะคะไพ่การ take action นะคะ เด็กดาบ คนนี้เป็นคนดื้อนะ คนที่จะมาสารภาพรักกับคุณเนี่ยนะคะ เขาส่องคุณทุกวันเลยนะคะ เด็กดาบ เขามองว่า เหมือนการที่จะได้ความรักจากคุณอะเป็นภารกิจเลย เห็นไหมคะ เขายืนอยู่บนยอดภูเขา <laughs> ทำแบบดูเห็นไหมคะ หน้าตามุ่งมั่นจริงจังมากๆเลยนะคะ เห็นไหม ถ้าเขาชนะใจคุณได้ เหมือนเขาได้ยืนอยู่บนจุดสูงสุด เนี่ย เหมือนเป็น life purpose เขาเลยนะคะ เด็กดาบส่องนะ ตามส่องตามดูตลอด แล้วคนนี้เป็นคนดื้อด้วย ดื้อ ไม่ใช่ใครแบบ ไม่มีใครสั่งเขาได้อะนะ คนคนนี้อาจจะมีพลังงานการเป็นแบบเป็นลูกคนเดียวหรือลูกคนเล็กอะไรแบบนี้ค่ะ เป็นคนดื้อนะ ส่วนคุณก็อาจจะเป็นคนลูกคนโตหรือลูกคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนที่มั่นคงอ่ะ คนที่สามารถดูแลคนอื่นๆได้นะคะ เป็นคนที่ใจดีมั่นคงคนคนนี้นะ บอกเลยตอนนี้ค่ะ สู้ไม่ถอย อุ้ยไพ่ take action โอ้โห น่ารักมากเลยค่ะ Knight of Swords นะคะ ตอนแรกเป็นเด็กเนาะ ตอนนี้คืออัปเกรดเป็นอัศวินแล้วค่ะ เขาบอกกับตัวเองว่านี่แหละ time to go นี่เป็น perfect timing แล้ว ถึงเวลาที่เขาจะต้อง take action แล้วค่ะ โอ้โห คนคนนี้ จริงๆดูแล้วน่าจะเป็นคนใจร้อนนะคะเนี่ย เหมือนเขาอะถ้าเขารู้ใจตัวเองแล้วอะเขาจะไม่รออะถ้าเขารู้ใจตัวเองแน่ใจมั่นใจแล้วว่าเป็นคุณ คนคนนี้คือมาเร็วมากเลยนะคะเนี่ย เร็วมากๆนะคะ มองได้เลยนะคะว่ามีแต่เลขหนึ่งเลขหนึ่งเลขหนึ่งทั้งนั้นเลยนะคะ111โอ้โห พลังงาน Angel Number นะคะ แล้วก็นี่ก็110 10ว้าวไพ่ใบนี้ร่วงออกมานะคะสี่ดาบ โอ้โห พลังงานธาตุลมกับธาตุดิน ส่วนใหญ่จะเป็นลมนะคะเนี่ย คนที่เข้ามาชมอาจจะเป็นธาตุลมหรือตัวเขาก็ได้มิถุนตุลกุม คนนี้ค่ะ เขาหยุดแล้ว หยุดตรงนี้ที่เธอไพ่สี่ดาบนะคะ ออกมาในตำแหน่งหนึ่งดาบ เขาปักใจที่คุณแล้วนะคะ คนคนนี้เห็นไหมคะ วางดาบแล้ว วางอีโก้ วางอคติ วางทิฐิ วางความเจ็บปวดในอดีตลงนะคะ ภาพด้านหลังเป็นภาพมีคุณแม่กับเด็ก เขาอาจจะมีปมในวัยเด็กก็ได้ที่ทำให้เขาต้องนอนแข็งทื่อเป็นฟอสซิลแบบนี้นะคะ คนคนนี้นะ อาจจะมีความผิดหวังตั้งแต่วัยเด็กแล้วก็ได้นะคะ เป็นความเจ็บช้ำที่ผ่านมาในอดีตนะคะ ทีนี้คนคนนี้นะคะ บอกเลยว่าหยุดตรงนี้ที่เธอไม่ไปไกลแล้วใจนะคะ เอาแค่ท่อนเดียวพอโอ้โห Nine of Pentacles คุณดูพลังงานคุณกับพลังงานเขานะคะ พลังงานเขานะ10ดาบเจ็บปวดนะขณะนี้เลยณเวลานี้ตอนนี้เลย เขาเป็นอย่างเงี้ยนะคะ ตกกลางคืนทีไรก็นอน นะคะ เดสมอเล่ ส่วนคุณก็ สวยๆนะคะ ยืนหนึ่ง มีนกเพนกวินกับหอยทากด้วยนะคะเนี่ย โอ้โห คุณเป็นคนรักสัตว์นะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่มีพลังงานในตัว ตอนนี้พลังงานคุณดีมากๆ เป็นแรงดึงดูดมหาศาลเลยแหละ เป็นคนที่ มีเสน่ห์ คนโสดที่มั่นใจในตัวเอง คุณก็ไม่ได้มีใครนะ คุณอยู่ด้วยตัวเองได้นะคะ อาจจะมีสัตว์เลี้ยงนะคะ ยืนสวยๆในมุมของตัวเองนะคะ เห็นไหมคะ ภาพนี้ก็มีสัตว์เลี้ยงนะคะ คุณน่าจะเป็นคนที่มีสัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงอยู่เนาะ คุณมีแรงดึงดูดต่อใจเขาอย่างมากเลยนะคะ พลังงานต่างกันสุดๆ โอ้โห นี่ไง ไพ่ตรงกับราชินีเหรียญขึ้นมาเป็น10เหรียญค่ะ คุณกับเขานะ ได้ลงเอยแต่งงานกันแน่นอนนะคะ10 10 แล้วก็มีเลข111 โห นะคะ14 ให้เวลาเราว่าไม่เกินตั้งแต่มกราตั้งแต่เดือนนี้ที่ดูนะคะ ยันเมษา เพราะว่ามีแต่เลข1กับเลข4นะคะ ไม่เกินเมษานี้เราว่าคุณกับเขาได้คุยกันเรื่อง ตกแต่งแต่งงานแน่นอนนะ เพราะว่าไพ่ใบนี้นี่ก็มีน้องหมาอีกแล้วนะคะ เป็นไพ่ครอบครัวค่ะ ไพ่การสร้างครอบครัว คุณเต็มพร้อมด้วยตัวเองแล้ว จากพลังงาน9เหรียญนะคะ มาเป็น10เหรียญนะคะ แล้วตัวคุณก็เป็นราชินีเหรียญอีก คุณพร้อมแล้วค่ะ ถ้า ให้เราพูดเลยนะ นี่แหละเป็น perfect timing ของคุณแล้ว you ready แล้วค่ะ พร้อมแล้วนะคะ The Sun ว้าว นะคะ10เหรียญแล้วตามด้วย The Sun ค่ะ ใครที่มาชมคลิปนี้นะคะ บอกได้เลยนะว่าคนคนนั้นนะ ที่อยู่ไกลจากคุณเป็น energy new love นะคะ ที่เงียบไม่คุยกันไป คนที่เขาไม่ยอมรับหัวใจตัวเอง คนที่ ดื้อด้านกับคุณน่ะนะคะ ตอนนี้คนคนนี้ เขา ยอมรับใจเขาแล้วว่าคุณเป็นรักแท้ เขาอยากมาแต่งงานกับคุณค่ะ เขาอยากมีลูกกับคุณด้วยนะเนี่ยนะคะ มีไพ่เด็กรูปเด็กทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยค่ะ น่ารัก คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่รักสัตว์เช่นเดียวกันกับคุณ เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุข คนคนนี้นะคะ ดูพลังงานนะ จาก10ดาบที่เขาเคยเป็นมาตั้งแต่อดีตนะคะ พอมาเจอคุณพลังงานเขาเปลี่ยนเห็นไหมคะ พลังงานในตัวเขาเนี่ยมี power มีกำลังมากขึ้นที่จะต่อสู้ เหมือนคุณเป็น inspiration เป็นแรงบันดาลใจให้เขา เห็นไหมคะ เป็นคนที่ทำให้เขากล้าที่จะสู้ กล้าที่จะ แหกกรงขังหัวใจเขาออกมานะคะ จากคนที่เคยนิ่งเงียบ เจ้าชายเย็นชานะคะ เป็นฟอสซิล เป็นน้ำแข็งนะคะ พลังงานของคุณนะไปละลายหัวใจเขาเนี่ยค่ะ พลังงาน The Sun พลังงานแห่งความสุข ความน่ารัก ความอ่อนหวาน แล้วความใจดีของคุณน่ะ ไปละลายเขาจนกลายมาเป็นเนี่ยค่ะ เป็นแบบเด็กตัวน้อยๆ พลังงานเขาจริงๆ เขาเป็นคนที่ เป็นคนดีแล้วน่ารักนะคะไพ่ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับนะ คนคนนี้จริงๆแล้วพลังงานเขาดีมากๆเลยนะคะ โอ้โห Queen of Cups นี่ไง เป็นพลังงานของ เนี่ยความใจดีของคุณน่ะ ความใจดีของคุณนะคะ ความที่คุณใช้ใจที่แท้จริงของคุณไปแลกกับใจของเขา นี่ค่ะ และสิ่งที่คุณจะได้มา นั่นก็คือความสุขที่สุดเลยนะคะ พระอาทิตย์มีดวงเดียว และดวงนั้นเป็นของคุณ นะคะ คนคนนี้แหละนะคะ หากพลังงานตรงกับใครก็รับไปได้เลยนะ เรามองว่านะคะ มีโอกาสมากๆที่ปีนี้นะคะ คุณจะได้ลงเอยนะคะ ลงหลักปักฐานกับคนผู้นี้เนาะ พลังงานใต้สำรับเป็น Two of Swords นะคะ พลังงานสองเหรียญสองดาบค่ะ ขออภัย เป็นความสับสนหรือการที่ต้องเลือกอะไรนะ ต้องเลือกไพ่ใต้ไปอีกเป็น Knight of Wands การเริ่มต้นใหม่ การ มีธุรกิจใหม่ๆด้วยกัน คุณกับเขานะคะ หลังจากที่ตกลงกันแล้วนะคะ อาจจะต้อง มีการเดินทางนะคะ หรือว่ามีทำธุรกิจร่วมกันนะคะ เป็นการที่ต้องเลือกว่า เหมือนจะต้องเลือก ว่าจะเริ่มต้น ลงหลักปักฐานที่ไหนอย่างไรอะไรแบบนี้นะคะ เนี่ยมีไพ่ Hierophant ขึ้นนะคะ เหมือนเนี่ยเลือกทำตามขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะ High Priestess โอ้ไพ่คู่ขึ้นนะคะ เป็นไพ่คู่ใหญ่นะเนี่ย Hierophant กับ High Priestess คุณเป็นคู่รักแบบจิตวิญญาณด้วยนะคะ คู่ระดับสูงเลยนะคะเนี่ย High Priestess กับ Hierophant เนี่ยค่ะ ราชินีพระจันทร์กับพระสังฆราช โอ้โห เหมาะสมค่ะ คู่ควร คุณค่าที่คุณคู่ควร มีการมั่นหมาย ตกแต่งตามขนบธรรมเนียมประเพณีแน่นอน แต่สองดาบเรามองว่านะคะ คนคนนี้นะคะกำลัง เหมือนสับสนตอนนี้นะคะ ว่าสิ่งที่เขาจะเลือกนะ ก็คือ King of Wands เนาะ เป็นไม้เท้าก็คือเป็นเรื่องการงานของเขา เขาอาจจะย้ายงาน มีการเริ่มต้นงานใหม่ นะคะ ส่วนเนี่ย Nine of Cups นะคะ เป็นอะไรที่คุณนะให้อิสระเขาเต็มที่ คุณจะบอกเขาเลยว่าไม่ว่า เขาจะเลือกอะไรนะคะ คุณก็จะไปกับเขาด้วยนะคะ ไปไหนไปกันประมาณนี้เลยนะคะ คนคนนี้อาจจะทำงานเกี่ยวกับการที่จะต้องเดินทางบ่อยๆอะนะ เขาก็เลยอาจจะชั่งใจอะว่า กลัวคุณจะแบบ ไม่อยากเดินทางหรือเปล่า คนคนนี้ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางนะคะอ่ะเดี๋ยวขอขยายนิดนึงนะว่า Two of Swords นะคะ สิ่งที่ ต้องเลือกสิ่งที่สับสน สิ่งที่ลังเลไม่แน่ใจนะคะ คืออะไร อะไรคือความกังวลของเขาคนนี้นะคะ อ๋อ เห็นไหมการเดินทางจริงๆ เขาไม่อยากเดินทางออกไป ไพ่ เมื่อกี้ออกมาเป็นหัวกลับเนาะ ถ้าเป็นหัวตั้งนะคะ เป็นการเดินทางนะคะ ที่จะต้องเดินทางออกไป แต่หัวกลับออกมา เขาไม่อยากไปไกลจากคุณ เป็นคนไกลค่ะ คุณคบกับอาจจะมีพลังงานชาวต่างชาติเลยนะ คนต่างชาติต้องเดินทาง เขาทำงานเกี่ยวกับการเดินทาง เขาต้องเดินทางบ่อย ทีเนี้ย สิ่งที่เขากังวลเนี่ย บอกได้เลยว่า เขากังวลที่จะต้องไปไกลจากคุณ เขากังวลเรื่องงานของเขาที่จะต้องเดินทาง และจะต้องอยู่ห่างจากคุณนะคะ เขาอยากอยู่เติมเต็มให้คุณ เขาอยากให้คุณสบายใจ อยากให้คุณมั่นใจในตัวเขา นี่คือสิ่งที่เขากังวลนะคะ แล้วเรามองว่านะ เนี่ยออกมาไพ่กับหัว เรามองว่าคุณน่ะจะไปกับเขา เนี่ยเห็นไหมคะ สุดท้ายแล้วก็ไปกันหมดเลยนะคะ ทั้งครอบครัวเลย มีโอกาสมากๆเลยว่า พวกคุณจะตัดสินใจ ย้ายไปอยู่ด้วยกัน ไม่คุณย้ายไปก็เป็นเขาย้ายมา นี่ค่ะ นี่คือสิ่งที่เขากำลังคิดอยู่ว่า เขาจะยังไงดี อาจจะเป็นเรื่องงานของเขากับเรื่องการโยกย้ายนะคะ แล้วคุณก็จะให้อิสระเขาได้ คิดเต็มที่เลยเรื่องนี้ เพราะมองว่าไพ่เก้าถ้วยเป็นไพ่ของการเติมเต็ม ไพ่ของการให้อิสระในความคิด ให้ เหมือนกับให้พื้นที่มีสเปซส่วนตัว แต่ก็ยังเหลืออีกหนึ่งถ้วยที่ เป็นความไว้ใจความให้เกียรติกันและกัน เรามองว่าคุณจะเป็นคู่ที่ตามใจกันนะคะ ตามใจในเรื่องที่ เห็นอีกคนนึง สมมติ อีกคนนึงอาจจะมีความกังวล อีกคนนึงก็จะช่วยแบ่งเบาความกังวลก็คือตามใจเลย เลือกอะไรก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวไปด้วยกัน อะไรแบบนี้ค่ะ เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยเนี่ยค่ะ แล้วสุดท้ายก็เลย คือคุณเป็นคู่กันนะ เกิดมาเป็นคู่กันค่ะ คุณทั้งคู่เกิดมาเป็นคู่กัน เข้าใจกัน อีกคนนึงก็เป็น มีพลังงานของพระสังฆราชนะคะ คือเป็นคนที่รักเดียวใจเดียว รักใครรักจริงนะคะ แล้วก็ไม่นอกลู่ไม่นอกทาง คนคนนี้นะคะ ไม่มีเรื่องเจ้าชู้ หรือว่าเรื่องอื่นใดมาให้คุณได้กังวลใจเลย ไม่มีเลยคนคนนี้นะคะ และคุณก็เช่นกัน คุณเป็นเหมือนราชินีพระจันทร์ค่ะ คุณเป็นแสงสว่างสองทางให้เขาในยามวันที่มันมืดมิดนะคะ คุณคือดวงจันทร์ในดวงใจของเขาเลยนะคะ เป็นคนที่ฉลาด เขามองว่าคุณเป็นคนที่ฉลาด เป็นคนลึกลับ เป็นคนที่มีเสน่ห์ แล้วก็ไม่ใช่ใครจะเข้าถึงได้ เปรียบเหมือนดวงจันทร์ค่ะ ใครๆก็มองเห็น แต่ไม่ใช่ว่าใครๆจะเข้าใกล้หรือว่าสัมผัสได้ นั่นคือตัวคุณที่เขามองนะคะ แล้วเขาก็ภูมิใจมากๆเลยนะ ที่เขาเนี่ยได้คุณเป็นคู่ชีวิตนะคะ คนคนนี้แหละนะคะ ที่เขาจะมาสารภาพรักกับคุณ และสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ ไพ่ที่เปิดมานะคะ เป็น เรื่องจริงเลย เรื่องจริงเลยนะคะ เนี่ย หากคุณได้เผชิญสถานการณ์นะ บอกเลย เขาจะบอกกับคุณเลยว่าเขากังวลเรื่องการเดินทางนะ แล้วเขาก็ไม่อยากจะอยู่ห่างคุณด้วยนะคะ เนี่ย แล้วจากนี้นะ พวกคุณจะได้เดินทางไปด้วยกันทุกที่นะคะ ไม่มีห่างกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่คนเนี้ยเสร็จสิ้นกระบวนการการเยียวยาหัวใจ จนปลดปล่อยหัวใจตัวเองให้เป็นอิสระได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Angel นะคะ Answer Angel Answer นะคะว่า Angel Answer มีอะไรจะแนะนำความสัมพันธ์ของคู่รักคู่นี้ไหมคะ คู่รักคนที่รอที่จะมาสารภาพความรักความในใจนะคะ ชึบ โอ้ Ask your angel โอเคค่ะ นี่ไงคะกำลังถามอยู่ <laughs> โอเคค่ะ Angel มีอะไรบอกไหมกับความสัมพันธ์นี้ No Ask Angel แล้วก็ no ให้ถามนางฟ้าแล้วก็บอกว่า อ๋อ ประมาณว่าถาม Angel ตรงนี้ไม่ตอบเหรอคะ หรือยังไง <laughs> นะอ่ะขอ guideline หน่อยนะคะ ตอบหน่อยเนาะอ่ะนานแค่ไหนคะ อีกนานไหมคะ Look for a sign Angel ก็ไม่ยอมบอก Angel บอกว่าให้คุณดูจากสัญญาณเห็นสายฟ้าฟาดลงมาไหมคะ หากคุณเห็นเป็นสัญญาณดาวตกหรือสายรุ้งนะคะ แบบเนี้ยให้ดูสัญญาณได้เลยว่าเขาคนนี้ใกล้เข้ามาแล้วนะคะใครที่มีพลังงานตรงกันอยากดูดวงส่วนตัวก็คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์มาได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอคิวนะคะ ก็ทำตามขั้นตอนแล้วก็รอรับคลิปของคุณเป็นส่วนตัวเลยภายใน 1 ชั่วโมง โอเค วันนี้ขอบคุณมากนะคะ